สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้มาพบกับ เจ็ด เหตุผลที่อาชีพนักขายเป็นสุดยอดอาชีพที่โลกนี้เคยมีมา เวอร์ไหม สุดยอดอาชีพที่โลกนี้เคยมีมา ซึ่งในฐานะที่ผมเป็นนักขายอะครับ ก็บอกเลยว่ามันทำให้ผมมีกินมีใช้จนถึงวันเนี้ยนะ แล้วจนถึงวันเนี้ยมันไม่ต้องพูดเยอะแล้วว่าขายของอ่ะมันทำให้คนอ่ะประสบความสำเร็จได้ขนาดไหนนะครับ ไม่มีธุรกิจอะไรที่ไม่มีการขายนะ ทุกคนเชื่ออย่างนั้นเห็นด้วยไหมนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกครับ คือ career path ที่ชัดเจนมากๆนะ อาชีพเซลล์อ่ะมันไต่เต้าได้ไง ตั้งแต่ขายจากระดับล่างสุดก็คือเป็นเซลล์อ่ะนะ รับเป้ามาก็อาจจะเป็นยังไงอ่ะ เป้าระดับ junior นะนะครับ ทีเนี้ยถ้าเรายิ่งขายดีขายเก่งอ่ะ ไอเรื่องทำมากได้มากมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมแน่นอนว่าคุณก็จะได้รับการโปรโมทที่เร็วที่สุดมากๆนะครับ เป็น senior sales ขึ้นมา รับเป้ามากขึ้น ดูแลลูกค้าที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นไปอีกชัดเจนของเซลล์เลยคือการเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะ เห็นไหมว่าจริงๆอยากไต่ให้ขึ้นระดับสูงไวๆอ่ะ เอาผลงานว่าล้วนๆเลย คือเซลล์อ่ะ ยอดขายมันแทบจะเป็นจุดบอกได้เกือบจะดีที่สุดต้องใช้คำนี้แล้วกัน ว่าคนนี้มันเก่งไม่เก่งถูกป่ะ เพราะงั้นเนี่ยไอคนนี้มันเป็น top sales อยู่เรื่อยๆอ่ะ แล้วทำได้ตั้งแต่เด็กเนี่ยนะ เตะบอลก็เหมือนแบบ wonderkid อ่ะ เป็นซูเปอร์สตาร์ได้ไวนะครับ คุณก็จะถูกดันให้เป็นผู้จัดการ ก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะเอาหรือเปล่านะครับ ตำแหน่งนี้ ซึ่งพอได้เป็นผู้จัดการฝ่ายขายอ่ะ มันก็ชัดเจนอีกว่าการก้าวไปสู่ผู้บริหารฝ่ายขายเห็นไหม แสดงว่าลูกน้องเนี่ยมันจะต้องเป็นผู้จัดการมาแทนเราแล้วนะครับ ผู้บริหารก็จะอารมณ์แบบรับคำสั่งต่อสายตรงกับ ซี อี โอ อย่างเงี้ย อยู่บริษัทที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ปลายน้ำแบบสุดๆนะ ผมถือว่าเป็นจุดสูงสุดของนักขายเนี่ย คือการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ คือด้วยความว่าเป็นเซลล์ไง เวลาแบบจะตั้งธุรกิจจะทำอะไรเนี่ย มันมีทั้ง connection ใช่ปะความเก่งในวงการอย่างเงี้ย ฐานลูกค้าก็รู้จักเราใช่ไหม ก็เหลือแค่เอาสินค้าที่มันเป็นของตัวเองนะครับ หรือไป partner กับคนอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถดำเนินธุรกิจได้ด้วยความแบบชำนาญนะใช้คำนี้ ชำนาญกว่าคนที่ไม่ได้ทำอาชีพเซลล์นะ ผมมั่นใจว่างานในส่วนนี้เซลล์ค่อนข้างได้เปรียบมากเลยนะครับ อย่างที่สองครับ คือทำมากได้มาก ก็ตรงไปตรงมาแล้วตามยอดขายนะ แล้วก็ระบบคอมมิชชั่น ซึ่งแต่ละที่ก็แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่มันคล้ายกันคืออาชีพเซลล์อ่ะ มันชัดตรงที่ว่าค่าตอบแทนจากยอดขายอ่ะ มันควรจะได้ค่าคอมอยู่แล้ว ยิ่งถ้าคุณทำได้เกินเป้าอ่ะ บริษัทยินดีอยู่แล้วครับ ที่จะให้ผลประโยชน์มากขึ้น ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย จะว่าว่าไร้ขีดจำกัดก็ได้ เพียงแต่ว่าขีดจำกัดของเซลล์อ่ะมันอยู่ที่เรื่องเวลาเนาะเวลากับเรื่องฐานลูกค้าอย่างเงี้ยเออถ้าคุณมีฐานลูกค้าเท่าเดิมเนี่ยยอดขายมันอาจจะไม่ได้เพิ่มไปกว่านี้เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ มีแค่ไม่กี่ปัจจัยที่จะทำให้รายรับเราเนี่ยมีขีดจำกัดนะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าก็มีเรื่อยๆนะครับเพิ่มยอดขายได้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่ะมันใช้คำว่าไร้ขีดจำกัดได้นะครับเพราะงั้นเรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องทำมากได้มากนั่นเองชัดเจนมากเลย คือมันเป็นไม่กี่อาชีพอะที่คุณสามารถมีรายได้แซงพวกอาชีพเทพได้อะ อาชีพเทพเช่นอาชีพหมออย่างเงี้ย นักบินอะไรแบบเนี้ยผู้พิพากษาที่แบบ คือมึงได้เงินหกหลักอะเออไอเซลล์อะก็ทำได้เหมือนกันเว้ยถูกไหมเซลล์อะบางคนแม่งก็ได้เป็นแสนบางคนก็สองสามแสนบางคนแม่งขายประกันขายตรงอะไรเป็นเพชรเป็นนู่นเป็นนี่หรืออยู่ในองค์กรเนี่ยรับค่าคอมหลักล้านก็มีเหมือนกันนะคือมันทำได้ขนาดนั้นเลยนะครับก็ลองไปเลือกดูนะว่าองค์กรหรือว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่สามารถสร้างรายได้ขนาดนั้นไหมนะครับนะอย่างที่สามครับ คือโอกาสในการทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ก้าวสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็สืบเนื่องมาจากไอ้เรื่อง career path ถูกปะที่ผมว่าว่าจุดสูงสุดของเซลล์อ่ะมันคือเจ้าของธุรกิจ คือด้วยความว่าเป็นเซลล์อ่ะผมขยายเพิ่มก็คือคุณมีความชำนาญในตลาดไงเชี่ยวชาญแล้วก็มีฐานลูกค้าซึ่งอันนี้มันโคตรสำคัญ ไอสิ่งที่คนชาวบ้านตาสีตาสาทำธุรกิจแล้วยากอ่ะคือไม่มี connection หรือว่าไม่มีฐานลูกค้าอยู่แล้วถูกปะมันก็ต้องเริ่มเหนื่อยกว่าคนอื่นนะต้องใช้เรื่อง marketing ต้องใช้การโฆษณาอะไรแบบกว่าจะรู้จักใช่ปะหรือถ้าไปเปิดบริษัทในแนว บี ทู บี อ่ะ คือด้วยความว่าตอนแรกมัน no name เลยอ่ะมันไม่มีฐานลูกค้า ก็มันก็เหนื่อยมากอยู่แล้วแต่เซลล์อ่ะ อย่างผมเนี่ยคือมาจากสาย ไอ ที ใช่ไหมลูกค้าผมก็จะเป็นพวกกลุ่มธนาคารกลุ่มบริษัทใหญ่อย่างเงี้ย วันที่เราออกมาทำเองอ่ะเขาก็เป็นผู้บริหารอยู่ใช่ไหมครับเราก็แค่แบบเออเฮ้ยแนะนำตัวพี่ครับตอนนี้ผมมาทำเองนู่นนี่นั่นคือเราแม่งมีเครดิตไง เขาก็ยินดีอยู่แล้วเฮ้ยแล้วมึงทำอะไรวะเออมึงขายอะไรโอเคเนี่ยมึงมาเล่าให้กูฟังหน่อย เนี่ยคือเขาเอาแค่เริ่มกูก็ได้เปรียบแล้วอะนะครับอันนี้คือเรื่องของ ของ การเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวนะในฐานะนักขายนะครับได้เปรียบมากๆนะ อย่างที่สี่ครับ มันเป็นอาชีพที่อยู่ในสถานะที่เรียกว่ามนุษย์ทองคำตลอดเวลา แต่มีข้อแม้ว่า ต้องเก่งนะต้องเป็น top sales ต้องมียอดคือบอกเลยว่าอยู่ในวงการอะสมมุติขายเก่งขายดีเดี๋ยวชื่อเสียงมันมาเอง ผมเองก็มีช่วงหนึ่งครับคือนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมีแต่คนชวนไปเป็นผู้บริหารเงินเดือนเท่าไหร่ก็บอกมาแบบนั้นอะ แต่มันต้องเป็น top sales ให้ได้ก่อนนะคือถ้ามึงเก่งจริงเนี่ยแม่งเลือกได้เหี้ยๆถือว่าเป็นงานที่แบบ คือแม่งไม่มีทางตกงานเลยอะถ้ามีฝีมือนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดว่า เอ้ย แก่ไปกูจะเป็นหมาล่าเนื้อเปล่าวะ เด็กรุ่นใหม่มันมันเจ๋งกว่า มันสดกว่าอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้จริงเสมอไป เพราะว่าไอ้พวก top sales รุ่นใหญ่อะความเทพของมันเลยก็คือ connection ไง ถูกปะความสนิทกับลูกค้าอย่างเงี้ย โดยเฉพาะไอ้ที่เรียก key account อะลูกค้าใหญ่นะครับ คือหลาย ๆ ธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่อะเขาไม่ได้ต้องการลูกค้าแบบเยอะขนาดนั้นหรอกปลาซิวปลาสร้อยอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ มันได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าพวกขาใหญ่อะเออ แต่ถ้าคุณแบบมีความเก๋าคุณมีประสบการณ์เนี่ย คุณอยู่ในตลาดมานาน ลูกค้าก็สนิทรู้จักกันหมดเลย เวลาจะไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่อ่ะมันสัมภาษณ์ไม่กี่อย่างอะครับ ก็มึงรู้จักลูกค้าที่ไหนบ้างใช่ไหมมึงมี key account อะไรบ้าง คุณตอบได้หมดเลยโหกูทำโปรเจกต์ทำยอดกับไอ้เจ้าเนี้ยดีลกับฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็ไปเสนอตัวกับบริษัทที่ต้องการทำตลาดในกลุ่มนั้นพอดีอ่ะบอกเลยว่าได้งานแม่งโคตรหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เรียกได้ว่าสถานะมนุษย์ทองคำมีแต่คนต้องการตัวเนาะอันนี้อย่างที่สี่เลยครับ อย่างที่ห้าครับ มันเป็นอาชีพที่สอนกันได้ คือแม่งลบออกจากสมองเลยไอ้คำว่า born to be อ่ะไม่จริงไอ้เหี้ยมึงเกิดมามึงขายของเป็นมะไม่ครับ มันฝึกได้ทุกวันไงข้อดีของการเป็นเซลล์คือแบบ มันเป็นงานที่ไอ้เหี้ยต่อให้แม่งล้มเหลวนะมึงก็ได้ประสบการณ์ที่ดีถูกปะต่อให้มีเรื่องประสบความสำเร็จอะแม่งก็ประสบการณ์ที่ดี คือมันเป็นอาชีพที่จะได้เจอกับเรื่องทั้งผิดหวังทั้งสมหวังตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ การถ่ายทอดทักษะการเซลล์สอนได้อะมั่นใจอะอย่างอะไรอะมึงโทรนัดลูกค้าเนี่ยมึงสอนลูกน้องได้ปะสอนได้ดิก็ทำสคริปต์เอาดิใช่ปะสอนการ present สินค้าเอ้ามึงก็ต้องศึกษา product อ่ะมันฝึกได้ปะฝึกได้ดิเหี้ยแบบมึงก็ทำเป็นแบบทดสอบดิเออพอเริ่มเก่ง product การ present มันก็ต้องดีถูกปะการถามคำถามมันก็ต้องแม่นยำเพราะว่ามึงเข้าใจสินค้าไงถูกไหมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยถ้าจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ top กูเป็น top sales อ่ะกูสอนใครไม่ได้หรอกไม่จริงหรอก มึงปิดตัวเองไอ้เหี้ยมึงแบบมึงอาจจะขี้เกียจก็ได้ มึงไม่เคยทำไงมึงก็เลยคิดว่ามึงทำไม่ได้ แล้วไอ้ตอนมึงก่อนขายเก่งขนาดเนี้ย มีใครมาสอนมึงวะล่ะอ่ะมันก็ต้องมีบ้างอ่ะถูกไหมเออแล้วทำไมมึงทำได้วะนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่างานเนี้ยมันถ่ายทอดกันได้เนาะคือไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยขับเครื่องบินแม่งมันก็ต้องถ่ายทอดกันได้ปะเป็นหมอมันก็ต้องสอนได้ปะเพราะงั้นเนี่ยอาชีพเซลล์อ่ะเวลาก้าวไปสู่การเป็นผู้จัดการผู้บริหารฝ่ายขายหรือเป็นเจ้าของนะครับรับลูกน้องมาคือมึงสอนได้ชัวร์นะครับมันก็เลยเป็นอาชีพที่สามารถส่งต่อความสามารถไงความเจ๋งความเทพอ่ะให้กับคนใกล้ตัวหรือลูกน้องคุณได้นะครับ อย่างที่หกครับอำนาจต่อรองในการทำงานเออถ้าเป็นลูกจ้างเนี่ยนะอยากเป็นลูกจ้างเทพปะมันเป็นอาชีพแค่ไม่กี่อาชีพนะที่แบบว่าเจ้านายแม่งง้อหรือเป็นลูกรักได้เร็ว เอ้าเฮียมึงทำเงินขนาดนี้มึงไม่เป็นลูกรักได้ไงวะ มันถึงเป็นอาชีพที่ยืดหยุ่นไง นายถ้าแบบคุณมียอดเนี่ยนะ ไม่ต้องมาตามอะไรคุณมากอะถูกป่ะต่อให้แม่งเป็นบริษัทที่แบบ ไอ้เฮียระเบียบวินัยจัดอะเขาก็คงมาอะไรคุณมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแม่งคุณจะออกถูกไหม อาชีพนี้มันเลยกลายเป็นอาชีพที่ค่อนข้างแบบอิสระแบบ เอาบอกตรงมึงแวบได้อะถูกป่ะมึงแวบไปร้านกาแฟมึงแวบไปเออทำนู่นทำนี่เหี้ยแบบคืออาชีพนี้มันทำได้ขนาดนั้นแหละนะครับแต่ขอว่าข้อแม้อย่างเดียวนะ คือมียอดนะครับ จะขอเงินเดือนเพิ่มจะขอเขตเพิ่มจะขอลูกน้องจะอะไรอย่างเงี้ยแม่งขอได้หมดเลยแทบจะเสกเลยนะครับยิ่งถ้าคุณเป็นเซลล์ที่แบบโตมาพร้อมกับนายอ่ะเออแบบเจ้าของบริษัทกำลังเล็กแล้วแม่งแบบเฮ้ยจู่ๆมึงทำยอดกระฉูดใช่ปะ คือแต้มบุญก็สูงอ่ะบารมีสูงเผลอๆแม่งได้หุ้นด้วยอันนี้บอกตรงนะแบบอย่างบางบริษัทเข้าตลาดหุ้นเนี่ยแม่งเอาหุ้นให้เซลล์ตัวเทพเลยเพราะว่ามึงจะได้อยู่กับกูนานๆไงเออใช่ไหมไอเซลล์แม่งอยู่ต่อเพราะว่าเอาเฮียกูได้หุ้นอำนาจกูก็มีนายกูก็รักเห็นไหมคือโคตร win เลยนะครับ อย่างที่เจ็ดสุดท้ายครับอันนี้แม่งโคตรมีค่าเลยว่ะ คือเซลล์นะไม่ว่าจะวงการใดๆนะเซลล์ขายรถขายบ้านขายตึกขายซอฟต์แวร์ขายไอทีขายระบบขายนู่นขายนี่เนี่ย คือแม่งโชคดีมากที่ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากลูกค้านะครับโดยเฉพาะระดับผู้มีอำนาจตัดสินใจเห็นด้วยไหม คือหลายคนเนี่ยแม่งโชคดีแบบเจอ ซี อี โอ ยักษ์ใหญ่นามสกุลดังเว้ยบางคนแม่งเจอเจ้าของธุรกิจที่แบบสร้างจากศูนย์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเรายิ่งสนิทนะเว้ยเขาแทบจะเล่าให้มึงฟังหมดเลยอะว่าทำไงถึงรวย คือแม่งดีปะ คือมันไม่มีตำราที่ไหนและแม่งสอนใกล้ชิดขนาดเนี้ยลูกค้าเนี่ยคือ แม่งสอนมึงยังไม่พอเว้ยแม่งให้ตังกูใช้อีกเหี้ยเออใช่ไหมมึงซื้อของกับกูเนี่ยกูมีเงินใช้ก็เพราะมึงเนี่ยเพราะฉะนั้นชีวิตคุณน่ะจะได้อยู่ท่ามกลางคนประสบความสำเร็จ เจ๋งป่ะ คือมันมีไม่กี่งานนะครับที่แบบเออคนประสบความสำเร็จคนใหญ่มากอ่ะแล้วกูเป็นแค่เซลล์ตอกต่อยอ่ะมันก็ไม่ไม่ตอกต่อยหรอกใช่ไหมเขามานั่งคุยกับมึงเนี่ยมาซื้อของมึงเนี่ยเพราะว่าเขามั่นใจตัวมึงถูกไหมเฮ้ยแม่งต้องโคตรภูมิใจเลยและไออย่างที่เจ็ดเนี่ยรู้จักลูกค้าเทพเนี่ยมาแล้วไปต่อยอดทำธุรกิจได้ไงนะครับงั้นฝากสำหรับเจ็ดข้อครับว่าทำไมอาชีพนักขายถึงเป็นอาชีพแบบฟ้าประทานนะครับแล้วก็เป็นอาชีพสุดยอด หนึ่งอาชีพเลยนะในชีวิตของคนเราขอบคุณมากนะครับ